เดี๋ยว แล้วกูนั่งบังข้อความสำคัญเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกู อ่ะ กูหลบก่อน ฮึบ อ่ะหนึ่งนอนหรือยังคะ เป็นเสียง อันนี้เดี๋ยวขอแสดงเป็นเอ่อน้อง หนึ่งก่อนนะคะ ขออนุญาตนะ <laughs> ขออนุญาตนะ เอ่อ เป็นเสียงนี่ครับ อ่ะหนึ่งนอนหรือยังคะ อุ้ย ส่งไฟล์เสียงมาอีกแล้ว เปิดฟังดิ ฟังดิครับหมอ เอ้า ฟังดิครับโอ้โห เฮ้ย ฟังหน่อยครับผม เด็กมันพูดอะไรก็ฟังหน่อยได้ไหมครับ อย่าเพิ่งไปได้ไหมครับอย่าเพิ่งไปนะครับเนี่ยโทรศัพท์อยู่นี่ครับผมโทรศัพท์หน่อยครับ สวัสดีครับ ผมกดหน่อยยี่สิบวิเมื่อกี้เนาะ โอ้ ไปไหนอะทำทรงอีกแล้ว โอ้ย พี เอ็ม สองจุดห้าดิเนี่ย ที่ไหนเนี่ย แม่น้ำเจ้าพระยา กรุงเทพมหานคร